คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับท่านผู้ชมครับนะมาเจอกับ Egypt Book Mastery อีกแล้วมารอบนี้ PG เกมนี้เป็นคนผมเป็นคนเลือกเอง นะ เปิดประเดิมเจ็ดสิบห้าบาทไปก่อนเลยแล้วกันนะ แน่นอนครับวันนี้ครับนะเราจะไต่ไปถึง สองหมื่น ให้ได้กับทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ เมื่อวานเจ็บกันไปหนักพอสมควรท่านผู้ชม หนักพอสมควรเลย เสียไป ห้าพัน รอบนี้ขอดูกันหน่อยครับนะท่านผู้ชม ไม้แรกไม่น่าจะมีอะไรมาก ขออู้อุ้ยดีนะ สิบคูณสิบนี้ถือว่าดีจัดเลยท่านผู้ชมครับ เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยสิบ สิบคูณสิบท่านผู้ชม scatter ยังไงครับเนี่ย เจ็ดไม้ หกไม้ โอเค เคเข้า เอเข้า สิบได้ไหม เฮ้ยมันไม่น่าเกลียดนะเนี่ยรอบนี้มันไม่น่าเกลียดนะเนี่ยท่านผู้ชม นอนก้อนโตยี่สิบเก้าบาทวะนี่คือ bet หนึ่งบาทนะท่านผู้ชมครับนะคูณสิบสี่วะ ได้ทุนคืน จะได้ทุนคืนหรือเปล่าไม่รู้นะเหลืออีกสองหมุนครับท่านผู้ชม แตกไอ้เหี้ยไม้สุดท้ายแตกกูว่าแล้ว ได้มาห้าสิบหกบาท โอ้โห ตายเถอะ ประเดิมที่ bet คูณสิบเลย เฮ้ยไม่ได้คูณสิบดิ bet สิบบาทเออ ห้า scatter ด้วยว่ะเหี้ย ท่านผู้ชม ห้า scatter ด้วยว่ะ สองหมุนไปแล้วกันนะสิบเก้าหมุนคูณ คูณสิบ โอ้ไม่ได้ว่ะ ไปครับ รับชมกันโอ้ยแจม แจมดีแบบเนี้ย ไหลแล้ว โอ้ยเฮียสิบ จะมาก็ไม่มาเฮีย แต่คูณเจ็ดว่ะท่านผู้ชม เก้าโอ้โหสัตว์เคไหลแตกไอ้เฮีย ยอมรับความจริงครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยแจ็คอุ้ยสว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 ยได้หมาป่าด้วย เออสามร้อยเก้าสิบหก เฮ้ย เฮ้ย ห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมขาดอีกสี่สิบห้าบาทเท่าทุนแล้ว เหลือแปดหมุนว่ะ แปดหมุนนี้ยังไงครับ โอ้โหเอแถวแรกกับแจ็คแถวสอง โอ้ยกระทากระทาแท็กหน่อยกระทา เอแถวแรก เอแถวแรก โอ้โหสัตว์เอ้ย กระทา ไอ้เหี้ยกระทาแม่งกระแทกเลยกระทา แตกแล้วเหี้ยกูกูแตกแล้วได้กำไรมาห้าสิบบาทพออุ้ย ได้ควีนมาแทนว่ะท่านผู้ชม น้อยจัด เคแถวสองเฮ้ยแจ็คมาแทนท่านผู้ชม เอแถวสองเฮ้ย ต้องเอแล้วล่ะต้องเอแล้ว เฮ้ย ยังไง เฮ้ยโอ้เปลี่ยนเป็นเคมึงไม่เปลี่ยนแถวสองวะ โอ้ได้มาสี่ร้อยแปดสิบสองแล้วไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้แตก โอ้ไปเบ็ดธรรมดาก่อน ลงเบ็ดธรรมดาล้างตัวนะท่านผู้ชม เนาะ เอ้ย ก็ไหลเหมือนกันนั่นน่ะ ก็ไหลเหมือนกันนะ เฮ้ย มากางเขนมา ไปสักสามสิบรอบไป ไหลไปก่อนไป เออ สิบแถวสองอะ โถ เฮ้ยเปลี่ยนต่อเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมเฮี้ยวายสามแถวแล้ว บึ้มครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง อือหือแตกนอก แตกนอก เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อยสิบหกบาท เฮ้ย มันต้องมีซื้อดิวะซื้อ bet ยี่สิบเออ bet ยี่สิบนี่แหละได้กำไรมาเมื่อกี้พันห้าครับท่านผู้ชมไปไม้สุดท้าย เจอกัน นะ ห้า scatter ด้วยสวยๆไปรอบนี้ สวยๆไปรอบนี้ ไป ธรรมดาดีกว่าท่านผู้ชมนะ กลางๆไป ดูหน่อยนะ รอบนี้ไม้พันห้านะท่านผู้ชมครับ โอเค โอเค เฮ้ยคูณเจ็ดแล้วว่ะท่านผู้ชมสวย ไหลแล้วล่ะแจ็คแถวสอง สัตว์ ขอหลายตัวคูณนะขอกระแทกกระทาเท่านั้นแหละกระทากระแทกมานะรู้เรื่อง กระทา กระทา กระทาแม่งกระแทกว่ะเฮ้ยไม้พันห้าแตกไอ้เหี้ยเลยสี่หมุนแตกแตก แตกแล้ว แตกแล้ว หืมกลิ่น กลิ่นความเกลือ กลิ่นความเกลือท่านผู้ชมครับ กลิ่นความเกลือ สิบ สัตว์เอ้ยมึงมาโผล่เหี้ยอะไรตอนนี้ โอ้แตก แตกได้มันสี่ร้อยแปดสิบสองว่ะ ไป ทนไปให้มันจบๆนะท่านผู้ชมครับนะ ไปลุ้นกันดีกว่า มาสิบห้าหมุนเนี่ยแหละก๊อตสุดแล้ว สิบห้าหมุนคูณหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนะผมเลือกจังหวะนี้แน่นอนครับ ว่าเราจะได้กำไรจากเขา แน่นอน เฮียแล้ว เออ โอ้โห พระเป็นขี้เลยกูเวน เออหือเพิ่งคูณสามเอง แตก สิบมา ได้อะไรเอ่ยได้สิบว่ะ เฮีย หยาบฮะท่านผู้ชมครับนะเพิ่งคูณแปดเองว่ะ เฮ้ยไม่ได้คูณแปดแปดเตอร์ <laughs> แปดหมุนว่ะท่านผู้ชม โอ้สองพันสองกู โอ้โหได้เป็นดวงตาครับแตกครับเหล็กห้าหมุนนะห้าหมุนคูณห้าไว้เฮียจะมีสิทธิ์ลุ้นอะไรกับเขาไหมนะ เออหือ อย่างเกลือครับ เกลือแท้ว่ะเฮีย กางเขนมาเอมาแทนอีกเวน ไม้สุดท้ายหยาบ หยาบ ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลยพอครับนะไปดีกว่าย้ายครับนะไม่ได้ซื้อซื้อไปไม่ได้ครับโอ้เหี้ยอุตส่าห์ขึ้นหมื่นสามหมื่นสี่ พอครับนะท่านผู้ชมครับนะสับมัตเตอรี่อีบุ๊กเหี้ยเจอกันครับ ไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบายครับท่านผู้ชมเซ็งว่ะ เจอกันเกมหน้าดีกว่าเกมนี้พอครับ แล้วเจอกันครับท่านผู้ชมครับ